ไอ้นั่นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดที่จัดมาของเราผิดหมดเลยสามเดือนคือไม่มีงานเลยนั่งว่างๆอยู่สามเดือนบวกกับโดนโกง บ้านหลังนี้มันไม่ดีหรอเราควรจะขายไหม เอ่อคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อก่อนทำงานบริษัทแล้วก็รู้จักพี่คนหนึ่งในออฟฟิศที่เขาจัดฮวงจุ้ยแล้วเห็นเขาประสบความสำเร็จคือแบบปลดหนี้แล้วก็ได้ซื้อบ้านเพิ่มได้ซื้อรถได้ออกรถใหม่มีเงินเป็นล้านอะไรเงี้ยเราก็เริ่มสนใจแล้วก็เลยเริ่มแบบก็มีอยู่วันหนึ่งที่แบบทำงานอยู่แล้วก็ดู YouTube บังเอิญว่า มีคลิปของอาจารย์ท่านหนึ่งก็ฟัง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 เกือบทุกคลิปเลย ก็เริ่มเอามาจัดที่บ้านปรากฏว่ามีลูกค้าทีนี้ก็เลยเริ่มแบบว่าไหนๆมันมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันโอเคนะบวกกับถูกลอตเตอรี่ก็เลยเชิญแกมา ก็สมมุติว่าวันพรุ่งนี้แกจะมาดูใช่ไหมคะแกก็ไลน์มาบอกว่าต้องเตรียมผลไม้นะเราก็คิดว่าเอาสงสัยต้องเอามาไหว้เจ้าที่หรือขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไหว้พระไหว้อะไรเราก็ก็ไปเตรียมสิ่งที่เขาให้เตรียมคือกล้วยส้มสี่โลมะม่วงสุกสี่โลองุ่นดำไร้เม็ดสี่โลกล้วยหอมทอง สองหวีอ่ะก็ไปซื้อพอซื้อเสร็จเอะใจเพราะว่าให้แกดูที่ทำงานด้วยก็เลยไลน์ถามกลับไปใหม่ว่า ดูที่ทำงานด้วยต้องเตรียมผลไม้แบบนี้อีกชุดหนึ่งไหม เขาก็ตอบมาคำเดียวว่าครับพอครับเสร็จก็วิ่งออกไปซื้ออีกอีกชุดหนึ่งมาแบบนี้เหมือนกันเบ็ดเสร็จวันนั้นหมดค่าผลไม้ไป ห้าพัน บาท ก็พอมาถึงปุ๊บแกก็นอกบ้านแกก็ไม่ดูก็แกก็เดินเข้าบ้าน แกก็ถามว่าจอดรถตรงไหนก็บอกว่าจอดรถตรงนี้จอดรถฝั่งซ้ายของบ้านแกก็บอกว่าให้เอียงประตู พอเดินเข้าไปด้านหลังห้องน้ำแกก็ไม่ดู ห้องน้ำไม่ดูแกก็เข้าครัวพอเข้าครัวเสร็จเนี่ยแกบอกว่า ใต้ซิงค์มันยกพื้นพอยกพื้นปุ๊บแกบอกว่าตรงเนี้ยจะโดนโกงนะมีปัญหาเรื่องคดีความเรื่องโดนโกงแกบอกว่าให้สกัดสกัดขอบออกนิ้วเดียว ตอนนั้นก็เอะใจเอ๊ะนิ้วเดียวแล้วมันต่างอะไรกับกับที่มันจะติดเพราะมันแค่นิดเดียวแต่ก็คิดว่าเอ้าแกมาดูแล้วคงไม่ไม่ผิดพลาดอะไรอะไรเงี้ยก็เชื่อ ยกพื้นแปดเซนยาวเลยรอบ แล้วก็ เขาบอกว่าให้สกัดนิ้วเดียวทีนี้พอมันโดนโกงก็เลยปรับ ห้องห้องครัวเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีทางลมแต่มันมีหน้าต่างเขาบอกว่าถ้าไม่มีลมก็ต้องมีแสงแกก็ให้เจาะผนังเจาะผนังปรากฏทุกวันนี้เจาะแสงมันไม่เข้าเพราะว่าด้านหลังอะหลังบ้านชนกันแล้วแสงมันก็ไม่เข้าเข้าไม่ได้ก็ติดเป็นบล็อกแก้วไปแต่ว่าไม่มีแสง ห้องนอนแกก็ไม่ได้บอกว่าอะไรผิด อ่าเพราะว่าห้องนอนไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรอยู่แล้วนอกจากที่นอนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้บอกว่าอะไรผิดแล้วก็เข้าไปอีกห้องนึงด้านหลังเป็นห้องนอนด้านหลัง แกก็ แกก็บอกว่าให้ย้ายแอร์จากมุมนี้ไปอยู่มุมนี้ ห้องน้ำห้องน้ำบนเดิมเนี่ยประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านซึ่งมารู้ตอนหลังว่าไม่มีผลเกี่ยวกับทรัพย์อ่าแต่อาจารย์ท่านแรกเนี่ยบอกว่าให้เบี่ยงประตูห้องน้ำให้ออกด้านข้างก็ทำผนังแล้วก็ทำประตูห้องน้ำปรากฏว่าพอทำประตูห้องน้ำใหม่ปุ๊บประตูห้องนอนกับห้องน้ำมันชนกันก็กลายเป็นไม่ถูก ตอนเดินเข้าไปในห้องพระเนี่ยแกบอกว่าบ้านนี้มีคนปีแข็งไหมถ้าไม่มีใครปีแข็งต้องบูชากิเลนนะ แล้วถ้าจะเอาวันนี้ให้อาจารย์ก่อนหมื่นหนึ่ง เขาบอกเนี่ยให้เขาก่อนเลยหมื่นหนึ่งถ้าไม่ให้วันนี้นะเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยกิเลนจะขึ้นเป็นห้าหมื่นห้าแล้วตอนนั้นคือพูดตรงว่าตอนที่เชิญเขามาไม่ได้ว่ามีเงินไงอ่าเราก็ไม่มีเงินเราก็บอกว่าเออขอผัดไปอีกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวอาจจะเช่าในอนาคตแต่ว่าตอนเนี้ย คือแบบเหมือนจองแต่ยังไม่มีเงินอ่ะเดี๋ยวสักถ้ามีเงินแล้วจะแบบบูชาอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดแต่ว่าไม่รู้นะถ้าไม่จองไว้อ่ะเดี๋ยวถ้าราคาขึ้นอ่ะอาจารย์ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะว่าอาจารย์ก็ต้องไปมัดจำเขาต่ออีกทีหนึ่งเขาพูดแบบนี้เราก็จนใจว่าไม่ได้คือไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีไงเออหมดไปแล้วสามหมื่น น้ำเต้าก็แกก็ให้ผ่อนเราก็เอออาจารย์ดูใจดีเนาะอะไรเงี้ยก็เงินมันไม่ค่อยมีไงอ่าหมื่นสองอ่าหมื่นสองเราก็ทยอยให้เขา ทีละหกพัน อ่าแล้วเขาก็บอกว่าน้ำเต้ามีตัวเลขนะน้ำเต้าเนี่ยสมมุติว่าคุณมีเงินเดือนอยู่ หนึ่งหมื่น บาท มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าคุณบูชาน้ำเต้ารายได้คุณจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ทุกวันนี้น้ำเต้ามีสี่ลูกไม่เพิ่มสักบาท ก่อนจะบูชานี่ก็จะแทบจะทะเลาะกันนะเพราะว่าเงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆราคามันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะอ่าก็เลยก็คือแบบจังหวะที่แบบทำยังไงดีเนาะอยากได้กิเลนมันต้องมีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้ามีกิเลนสิ่งที่มันติดขัดมันจะได้ขี้คายเขาพูดแบบนี้อ่า เอ่อแกมาดูเดือนพฤษภาปีก่อน กว่าช่างจะทำบ้านเสร็จก็ปลายเดือนก็คือเริ่มต้นเดือนสิบ พอต้นเดือนสิบอ่ะบ้านมันทิศเหนือ งานมันเข้าดีอยู่แล้วเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าจัดฮวงจุ้ยหรือว่าทิศของบ้านหรือว่า เอ่อจังหวะดวงชีวิตมันขึ้นหรือว่าคือตอนนั้นหลายอย่างมันพร้อมๆกันค่ะก็พอเสร็จปุ๊บก็งานมันโฟอยู่ช่วงบ้านทิศเหนืองานจะเข้าเยอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าจัดแล้วมันผิดหรือเปล่าหรืออะไรเพราะจังหวะมันพอดีเราก็เลยไม่ได้สนใจคิดว่าทุกอย่างมันต้องดีสิ้นเดือนธันวาก็ได้งานใหญ่เราคิดโอ้โหการจัดฮวงจุ้ยกับอาจารย์ท่านนั้นอ่ะมันดีมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยทำให้ได้งานใหญ่นะแล้วงานใหญ่มันมาแบบง่ายๆฟุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคงานเป็นล็อตใหญ่ก็ทำไปเรื่อยก็ไม่ได้คิดอะไรว่า มันผิดก็ทำทำจนกระทั่งงานเนี่ยมันเสร็จเดือนกุมภาเมื่อปีที่แล้วงานเสร็จปุ๊บเงินไม่ได้แต่ก็ยังไม่ได้คิดลบก็ไม่ได้อะไรก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือนพฤษภาไปฮ่องกงกับอาจารย์ท่านแรกค่ะมีไปไปเรียนด้วยไปฮ่องกงด้วยจัดฮวงจุ้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาปุ๊บทุกอย่างดาวหมดโดนโกง โดนโกงเป็นล้าน แล้วก็งานไม่มีเลยหลังจากกลับจากฮ่องกงปัญหาลูกค้าไม่ให้งานคือปัญหาทุกอย่างประดังประดังเลย ค่ะเดือน พฤษภาก็มิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือนคือไม่มีงานเลยบวกกับโดนโกง จังหวะที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนโกงได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายรูปสิ่งที่เราสงสัยว่ามันผิดคือเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ยกพื้นข้างใต้ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มบังเอิญว่าในกลุ่มนั้นอ่ะมีท่านอื่นเพื่อนๆท่านอื่นที่เขาไปเรียน กับอาจารย์จิระเขาก็เลยเห็นเขาเลยแนะนำบอกว่าไอเนี่ยมันผิดนะมันต้องสกัดออกหมดถ้าอย่างเงี้ยยังไงก็โดนโกง ก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีเงินไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะเอาเงินอะไรมาทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้านทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายเราเยอะมากแต่เราก็ยอมเอาเงินตรงนั้นอะมาจ่ายให้เขาอะ เออแล้วแบบเฮ้ยทำไมทำกับเราเงี้ยทำไมเขาเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรม คือแบบเอาเงินของคนจนอะคนลำบากอะมาเสวยความสุขส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็เที่ยวเที่ยวตลอดเราก็แบบโหยิ่งดูเราก็ยิ่งรู้สึกว่าทำไมเขาทำกับเราอย่างเงี้ย เพื่อนๆเขารู้จักรู้จักกับอาจารย์เขาก็เลยเหมือนชงช่วยชงให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยลองโทรไปปรึกษาอาจารย์ธนวันดูเผื่อแกจะมีให้คำปรึกษาอะไรได้อะไรเงี้ยก็เลยลองโทรไปหาอาจารย์ธนวันแล้วแกใจดีมากแกมาดูให้ฟรี มาฟรีขนาดแบบว่าแกบอกว่าขอส้มแค่สี่ลูก
ครับไม่ใช่สี่โล
นี่ไป ล้มส้มสี่ลูกค่ะคือแบบอึ้งแล้วแบบเฮ้ยมันมันยังมีคนที่แบบว่ามาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยก็แกเข้ามาถึงปุ๊บแกบอกจั่ว จั่วตรงข้ามบ้านมันแทงฝั่งผู้หญิง
ครับ
ต้องหากระจกสิงแล้วก็น้ำเต้ามาติด ด้านข้างเนี่ยแกบอกว่าให้ขุดเป็นร่องน้ำ แล้วแกก็บอกว่าประตู ให้หันกลับ
อ่ากลับไปที่เดิม
ถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าคนกินอะไรแล้วมันกินไม่เต็มที่แบบที่แกพูดในในใน YouTube เลยค่ะกินแล้วก็คนนั่งคอเอียงตลอดเวลากินอะไรก็ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ทำธรณีประตูเพราะไม่อย่างนั้นทรัพย์มันจะไหลออก คือพอเข้าไปที่ครัวเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันตันไปหมดแล้วอะแกก็บอกว่าให้เจาะเจาะประตูด้านข้าง อ่าเจาะประตูด้านข้างแล้วไอการที่เราไม่มีงานสามเดือนเนี่ยตอนนี้งานมันรออยู่ที่หน้าประตูแต่ว่างานอะเข้าบ้านเราไม่ได้เลยตันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเจาะเจาะประตูหลังคือบางทีแค่มีช่องประตูอะให้กระแสลมมันโฟลว์ได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยงานมันก็เข้าแล้ว คือตอนนั้นน่ะสงสัยสงสัยว่าถ้าเกิดว่า ประตูด้านข้างไม่ถือว่าเป็นประตูเสน่ห์เหรอ
ครับ
แกบอกว่าให้ทำติดติดนี่เลยติดผนังนี่เลย
อืมครับผม
ถ้าติดผนังแล้วเปิดออกอันนี้ไม่ถือว่าเป็นประตูเสน่ห์
อ๋อครับ
ค่ะถือว่าเป็นประตูหลังแล้วแกก็ให้ใส่ธรณีประตูด้วยพอเจาะปุ๊บไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ สามสี่ วันอะงานที่มัน อังอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยเจาะ ทะลักเลย ก็คือตอนนั้นเก้างานพร้อมกัน แล้วตอนนั้นห้องน้ำเนี่ยพื้นมันผิดเพราะว่าพอไปเรียนกับอาจารย์ท่านแรกแล้วเขาบอกว่าสิบ สิบเจ็ดเซนเนี่ย มันผิดเงินเก่าไม่หมดเงินใหม่ไม่มาแกพูดงี้เราก็อ่ะมันผิดมันผิดปุ๊บเราก็เลยจ้างช่างมาทำพื้นห้องน้ำใหม่แต่ทีเนี้ยช่างเขาทำพื้นลาดไปข้างหน้า อ่าแต่ว่ามันเป็นสอง step นะ step ละห้าเซนแต่ว่าพื้นอะลาดไปหน้าบ้านปรากฏว่าห้องน้ำนี่สำคัญมากเพราะว่าพอได้รับงานเยอะๆอะ เงินที่มันเข้ามามันเทตามพื้นห้องน้ำ พอเริ่มมีเงินไหลก็เลยแก้ห้องน้ำตามจากพื้นเนี่ยสิบเซน
ครับ
คือก็คือแก้ให้ถูกหลักเลย
อืม
ตอนแรกซึ่งมันผิดอยู่ ก็แกก็ขึ้นชั้นบนแกก็บอกว่าประตูห้องน้ำ ที่มันหันชนกับประตูห้องนอนที่อาจารย์ท่านแรกบอกว่าให้ทำเบี่ยงประตูอ่ะ มันผิดมันกลายเป็นสองประตูตรงกันแกก็บอกว่าให้เอาน้ำเต้าลูกเล็กๆอ่ะมาติดทั้งสองห้องห้องน้ำกับห้องนอน แล้วก็มันมีห้องอีกห้องนึงที่ตั้งเป็นห้องพระประตูจะตรงกับบันได แกก็บอกว่าให้เอาน้ำเต้ามาติด ประตูห้องนอนที่ที่ออกระเบียงข้างบนนะคะแกบอกว่าให้เอาทำผ้าม่านหนาๆมาปิดเพราะว่า อะไรอะปลายเตียงไปชนกับขอบประตูคนที่นอนเนี่ยจะมีอาการเกี่ยวกับขาแต่ลูกชายเขาชอบบ่นปวดเข่าปวดเข่าตอนนั้น อยากจะขอบคุณอาจารย์มากเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่มีคุณธรรมมากคือแบบแกไม่เรียกเงินสักบาท แล้วหลังจากนั้นมีการแบบโทรไปคุยกับแกหรือว่าอะไรแกให้คำปรึกษาตลอดตอบตลอดไม่มีอันไหนไม่ตอบแต่กับคนเก่านี่คือไลน์ไปนี่เงียบ ขอให้อาจารย์จิระแล้วก็อาจารย์ธนวันมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะแล้วก็กราบขอบคุณที่ความรู้ของอาจารย์จิระแล้วก็ คุณธรรมแล้วก็น้ำใจของอาจารย์ธนวันที่ที่มาช่วยจนทุกวันนี้เพิ่งจะปิดบ้านได้ ค่ะตอนนี้คือไม่มีหนี้บ้านแล้วอยากให้อาจารย์อยู่ไปนานๆขอบคุณค่ะ